ครับ พามาชม รถบังลมช่วงล่างตลาดนะครับ คันนี้ลูกค้าได้สั่งรถพร้อมทำนะครับ รถมีเอกสารนะครับ ลองมาดูงานกันนะครับ อันนี้จะเป็นโช้คหน้าพวก KR นะครับ นี่ครับ ดามโครงไปแบบแน่นหนานะครับ รอยเชื่อมสวยๆนะครับ ตัวเครื่องก็จะยิงทรายเก็บให้หมดนะครับทำสีให้ใหม่ แล้วก็สเต็ปเครื่องจะอยู่ที่ 56 แคมแต่งนะครับ คาบูเอนโปคาร์ดมือนะครับ อาร์มหลังจะเป็นของ KWX 140 นะครับ ตัวนี้จะเป็นดุมโซนิกนะครับ แล้วก็ขอบหลังเป็น 16 นะครับ หน้า 17 นะครับ ลูกค้าเน้นขับขี่ง่ายนะครับ ไม่เน้นสูงมากนะครับ ตัวนี้ ข้างในก็จะเดินสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีรกนะครับ แบบนี้นะครับ ระบบเบรก ตัวนี้เป็นอะไหล่ใหม่หมดนะครับ อันนี้ ใครที่สนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ อย่างคันนี้ก็จะอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ เป็นรถพร้อมทำนะครับ รถมีเล่มนะครับ รถมีเล่มเขียวนะครับ มีใบเกิดนะครับ ไม่ใช่รถที่ไม่มีเล่มนะครับ อะไหล่เราก็จะเบิกใส่ใหม่แบบนี้เลยนะครับ มาดูงานอุ้มเครื่องครับ อุ้มเครื่องก็จะแบบกันแข้งนะครับ ไปแบบนี้เลยนะครับ ท่อก็เลือกได้นะครับ จะเป็นท่อบนท่อล่างนะครับ อย่างคันนี้ก็เป็นท่อบนนะครับ มี power bomb ด้วยนะครับ งานผมก็จะเน้น เรียบๆนะครับ เน้นแบบไม่เลอะเทอะนะครับ เน้นสะอาดตาแล้วครับ แล้วก็สะอาดจริงครับ ใครสนใจเป็นอะไหล่ก็ได้นะครับ เป็นอะไหล่แต่ช่วงนี้ก็จะช้าหน่อยนะครับ ถ้าเป็นอะไหล่นะครับ หรือใครมีรถจะส่งมาทำก็สอบถามราคางบประมาณได้นะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคันไหนเสร็จอีกจะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ครับสวัสดีครับ